คำนามเอกพจน์นะคะที่ลงท้ายด้วย o และข้างหน้า o เป็นพยัญชนะ เราจะเติม es ไว้ที่ท้ายคำค่ะ เช่นคำแรก buffalo ควายนะคะด้านหน้าตัว o เป็นตัว l ซึ่งเป็นพยัญชนะ ฉะนั้นเราจะเติม es ไว้ที่ท้ายคำ mango ก็จะเปลี่ยนเป็น mangoes เติม es ไว้เลย tomato มะเขือเทศ ก็จะเป็น tomatoes เติม es และ potato ก็จะเป็น potato เติม es นะคะ เน้นนะคะ ข้างหน้า o เป็นพยัญชนะนะคะ เราจะเติม es ไว้ที่ท้ายคำเรามาลองกันดูซิว่า รูปภาพคำนามต่อไปนี้นะคะ เราจะเติม s หรือ es ไว้ที่ท้ายคำ ภาพแรกค่ะ potato potato จำได้ไหมคะข้างหน้า o เป็นพยัญชนะนะคะ ฉะนั้น potato เติม es ค่ะ ต่อไป orange orange ไม่ได้อยู่ในกฎเกณฑ์นะคะ ที่เป็นตัว s ตัว ss ตัว ch หรือว่าตัว x หรือตัวอะไรก็ตาม ไม่ได้อยู่ในกฎเกณฑ์นั้น และก็ตัวท้ายไม่ได้เป็นตัว o นะคะ ฉะนั้นเราก็เติมเพียงแค่ s ค่ะ umbrella ร่มหลายคัน ก็เป็น s นะคะ sandwich สังเกตดีๆ ลงท้ายด้วย ch อยู่ในกฎนั้น ฉะนั้นเราก็จะเติม es นะคะ flower ลงท้ายด้วยพยัญชนะธรรมดาไม่มีอะไร ฉะนั้นก็เติมแค่ s ค่ะ ส่วน fox ลงท้ายด้วยตัว x ใช่ไหมคะ ฉะนั้นเราก็จะเติมอะไรนะ ใช่ค่ะ เติม es นะคะเอาละค่ะ คราวนี้เรามาสรุปกันนะคะ คำนามเอกพจน์คำใดก็ตามที่ลงท้ายด้วยตัว s ss ตัว x ตัว sh ตัว ch ตัว zz และตัว z นะคะ ให้เติม es ไว้ที่ท้ายคำนั้นเลย ส่วนคำนามเอกพจน์ที่ลงท้ายตัว o และข้างหน้า o เป็นพยัญชนะ ให้เราเติม es ไว้ที่ท้ายคำนั้นได้เลยนะคะจำให้ได้นะคะ อย่าลืมนะสำหรับวันนี้ก็จะไม่มีการบ้านนะคะ จะให้นักเรียนไปทบทวนกฎการเติม es อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วในชั่วโมงหน้าหรือครั้งหน้าครูต้าจะพานักเรียนทำแบบทดสอบกันนะคะ ซึ่งมีอยู่ด้วยกัน 10 ข้อ หวังว่านักเรียนคงจะทำได้ถูกต้องทุกข้อนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ Goodbye.